คือวันนี้กลุ่มสองสิงห์นะครับร่วมกับอะไรนะครับแอบกลุ่มผู้กล้า เก้าสิบจุดสองห้า นะครับและน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลจากปริญญาหน้าศาลนะครับถ้าไม่มีน้องเปิ้ลนี่ก็คงวันนี้ก็ไม่มีเราก็ไม่รู้จักมนตรีกันนะครับ วันนี้เราต้องขอเชิญนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านวิชิตฝั่งศรีตกุลเลขาธิการมูลนิธิบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษากลุ่มสองสิงห์ของเราเนี่ยนะครับจะให้ท่านเป็นผู้มอบเงินจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กับคุณมนตรีนะครับครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ท่านนี้ครับ อ้าว อ้าว ถ่ายรูปครับ เงินอาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่กลุ่มสองสิงห์นี่ก็จะจุดประกายให้กับคนบางเมืองได้รับทราบว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีคนบางเมืองเนี่ยคนแสดงเนี่ยที่ถูกลืมนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับอยากช่วยใครหมั่นมาเยี่ยมกันหน่อยตอนนี้ก็รู้นะครับว่ามีคนบางเมืองชื่อมนตรี ซึ่งได้รับการสลายแล้วได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมนะครับจนถึงกระทั่งพิการนะครับคุณภาพเดี๋ยวผมจะขอให้ท่านวิชิตช่วยพูดหน่อยครับ ครับ
อ๋อร่วมด้วย
ครับ
เอาเอามอบเลยมอบเลยมอบเลย สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆพวกเราชาวเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย วันนี้เรามาให้กำลังใจ ซึ่งผมก็คิดว่าคนเสื้อแดงที่ต้องการกำลังใจอย่างนี้เนี่ยอย่างคุณมนตรีเนี่ยมีเยอะพอสมควร แต่ว่าสิ่งที่ ผมคิดว่าวันนี้ เห็นสีหน้าคุณมนตรีนี่ยิ้มยังไม่เลิกเลย แล้วที่สำคัญก็คือคนที่กระทำคุณมนตรีเนี่ยกำลังจะเข้าแถวเข้าคุกแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำกรรมกับพวกเราไว้เนี่ยมันก็กำลังจะได้รับการตอบสนอง วันนี้พวกเรามากันหลากหลายมากนะครับทั้งผู้กล้า เก้าสิบจุดสองห้า นะครับ ทั้งพี่เกษมอยู่ไหนล่ะพี่เกษมอ่านี่พี่เกษม
แล้วก็อ้อมด้วย
อ้อมนะครับนี่คนนี่อ่าพี่เกษมอยู่นี่นะครับ
อ้อมและอาจารย์เวทด้วยแล้วก็ทัพทิมสยาม
ก็มากันให้กำลังใจกัน ผมคิดว่าสิ่งที่ กลุ่มสองสิงห์ได้ทำวันนี้นะครับ มันจะส่งผลสะท้อนจริงๆจะสะท้อนทั้งด้านการเมืองด้านสังคม แล้วก็ด้านของการศึกษาด้วยครับเพราะกรณีนี้จะต้องเป็นกรณีศึกษาต่อไปให้คนไทยเราได้รับรู้ว่า มีคนไทยกลุ่มหนึ่ง ที่รักประชาธิปไตยรักความยุติธรรม ไม่ยอม อำนาจเผด็จการทั้งหลายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วในขณะนี้นะครับ
ป้ามี นี่คือป้ามีครับป้ามีสวัสดีครับป้ามี ป้ามีรองเท้ามันคูหน่อยผมม้วนใส่บ่ได้
การเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้พวกเรา ได้รับ ประชาธิปไตย
ครับ
และความยุติธรรมได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับวันนี้เรามาให้กำลังใจ
ครับ ใส่เสื้อผ้าใส่ได้อยู่ เมียใส่
คุณมนตรีและครอบครัว
ผมม้วนใส่
ก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเมื่อกี้ถามว่าสู้ไหมบอกยังสู้อยู่ เพราะฉะนั้น ตบมืออีกทีนะมนตรีดังๆ โย่ โย่ นี่ ลุงบอกว่าตาเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากแก๊สน้ำตาที่กลุ่มฆาตกรทั้งหลายมันทำกับพวกเรา แต่ถึงวันนี้ลุงก็ยังบอกว่ายังสู้อยู่ เพราะฉะนั้นมนตรีก็เราก็ไม่ถอยนะครับ มีโอกาสพวกเราก็จะมาเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันอย่างนี้ต้องขอชื่นชมกิจกรรมของกลุ่มสองสิงห์นะครับ ที่เสียสละ รวมทั้งโอ้โหทำอะไรมากมายเลยนะครับเท่าที่ผ่านมาแล้วไม่มีถอยด้วยกลุ่มนี้นะครับไม่มีถอยด้วย ก็ถ้าเปรียบกับ การศึกหรือว่ากลุ่มทหารกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ คอยให้กำลังใจเยียวยาทหารเจ็บนะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ เมื่อไม่ถอยเราก็ต้องขอบคุณกลุ่มนี้ด้วยโดยเฉพาะคุณภัคเดชหรือคุณหม่อมนะครับซึ่งเห็นความตั้งใจทำมาตั้งแต่ต้นแล้ว มูลนิธิร้อยสิบเอ็ดไทยรักไทยนั้นจริงๆแล้ว ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะทำสาธารณกุศล แต่ว่าพักหลังเนี่ย เงินทองของมูลนิธิมันไม่ค่อยมีนะแต่ก็บอกหม่อมไปว่า พวกเราก็ช่วยกันหม่อมก็ไม่เคยท้อถอยนะครับไม่เคยบอกว่ามูลนิธิต้องเอาตังค์มาช่วยไม่เคยมีนะครับคราวนี้ก็รวบรวมเงินมาจากคนที่เขามีจิตกุศลจิต ความเลื่อมใสในพวกเราในของคนกลุ่มเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ น่าจะประทับพวกเราใจพวกเราตลอดไปแล้วก็ขอให้กำลังใจกลุ่มสองสิงห์นะครับขอให้ทำ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปครับตบมือให้หม่อมหน่อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เดี๋ยวผมขอเชิญพี่เกษมอีกคนหนึ่งครับพี่เกษมซึ่งนี่ก็เป็นผู้นำเหมือนกันนะครับวันนี้อนาคตไกลครับเนี่ยพี่เกษมครับนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่เกษมช่วยพูดหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวบางเมือง แล้วก็รู้สึกจะมามินบุรีก็มาด้วยแม่ใจถึงจริงๆเอาตบมือให้มินบุรีหน่อย
มีคุณอาจารย์เวชอีกและทัพทิมสยาม
เราตบมือให้ตัวเองหน่อยทุกคนเลย นะครับ